วันนี้ก็ มาเรียนเรื่องของการเลี้ยงบอลขั้นพื้นฐานในกีฬาบาสเกตบอลนะครับ จะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันในคลิปวิดีโอเลยไป โอเค เริ่มต้นนะครับ เรามาดูเรื่องของท่าทางการยืนเตรียมพร้อมก่อน การยืนเตรียมพร้อมในการเลี้ยงบาสนะครับ เราจะต้องยืนในลักษณะขาเนี่ยขนานกันนะครับ ปลายเท้าชี้ไปด้านหน้า ย่อตัวต่ำลงมา ย่อตัวต่ำลงมา ให้หัวเข่าไม่เลยปลายเท้า หัวเข่าต้องไม่เลยปลายเท้านะครับ ถือลูกบาสเกตบอลไว้ที่บริเวณหน้าอก ไว้ที่บริเวณหน้าอกนะครับ พร้อมที่จะเลี้ยงทางขวาหรือทางซ้าย แล้วแต่เรานะครับ
Okay.
ต่อไปมาดูเรื่องการเลี้ยงบาสเกตบอลเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมดนะครับ3รูปแบบ คือการเลี้ยงระดับต่ำการเลี้ยงระดับกลางระดับกลางหรือระดับหัวเข่านะครับ แล้วก็การเลี้ยงระดับสูงระดับสูงจะเป็นยังไงเราไปดูกันในแต่ละระดับนะครับ
Okay.
ระดับที่1คือการเลี้ยงระดับต่ำนะครับ ก็จะต้องย่อตัวต่ำลงนะครับ ย่อตัวต่ำลง กดลูกบาสนะครับให้อยู่ต่ำกว่าบริเวณหัวเข่าลงมา โดยการเลี้ยงลูกบาสเกตบอลในระดับนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือการใช้นิ้วมือนะครับ สัมผัสกับลูกบาส จะไม่มีบริเวณฝ่ามือลงมาเลยนะครับ หรือว่าอุ้งมือเราเนี่ยจะไม่สัมผัสลูกบาสเกตบอลเลยนะครับ จะใช้แต่ปลายนิ้ว แบบนี้นะครับ แล้วก็ต่ำลง ใช้ปลายนิ้วเท่านั้นแบบนี้ ต่ำลง แล้วก็มีการย่อตัว ส่วนมืออีกข้างหนึ่งเนี่ยที่ไม่ได้เลี้ยงลูกบาสเนี่ยจะต้องตั้งเอาไว้เพื่อป้องกันคนที่จะมาแย่งหรือคู่ต่อสู้เราเนี่ยนะ
Okay.
ครับ แบบนี้ นี่คือการเลี้ยง ระดับต่ำ
Okay.
ระดับต่ำแบบเสร็จแล้ว ต่อไปเป็นระดับกลางระดับกลาง แล้วก็ให้มันสูงขึ้นมาเป็นระดับหัวเข่าถึงบริเวณหน้าอกนะครับ หัวเข่าถึงหน้าอก ก็ย่อลำตัวลงมาเหมือนเดิม มืออีกข้างหนึ่งป้องนะครับ ป้องกันไว้ แล้วก็กดบาสให้ต่ำให้ต่ำ กว่าบริเวณหัวไหล่เรา นะครับ แบบนี้ ทิ้งบาสลงนะครับหักข้อมือทิ้งลูกบาสลง
Okay.
พร้อมกับออกแรงที่แขนเนี่ยหักข้อมือทิ้งลูกบาสลง ออกแรงที่แขน แขนอีกข้างหนึ่ง ที่ไม่ได้ใช้ใช่ไหมป้องกันคู่ต่อสู้ไว้ ถ้าเราเปลี่ยนมือเปลี่ยนบาสก็เป็นแบบนี้นะครับ พยายามเลี้ยงบาสไว้ข้างลำตัวมากที่สุดนะ แต่ถ้าเกิดระดับแรกเนี่ย เราก็เลี้ยงไว้ด้านหน้าก่อนก็ได้ แบบนี้นะครับ
Okay.
ต่อไปเป็นระดับที่สูงขึ้นคือระดับเหนือหัวไหล่มาแล้วเป็นระดับสูงนะครับ ก็ให้เพิ่มระยะนะครับ ออกแรงเนี่ยกดลูกบาสลงให้สูงกว่าหัวไหล่ สูงกว่าหัวไหล่เรา แบบนี้ กดแรงนะสูงกว่าหัวไหล่เรา มืออีกข้างหนึ่งป้องกันคู่ต่อสู้เหมือนเดิม
Okay.
นะครับ แบบนี้โอเค ต่อไปเรามาดูเรื่องของการเคลื่อนที่และสำหรับการเลี้ยงบาสเนี่ยต้องมีการเคลื่อนที่ใช่ไหมไปทางซ้ายทางขวาแล้วก็ซิกแซกนะครับแล้วก็ใช้การก้าวชิดก้าวเลี้ยงบาสนะครับ จะก้าวไปทางซ้ายเราซ้ายมือเรานะครับ ก็เลี้ยงบาสเริ่มจากการเลี้ยงบาส ค่อยๆก้าวก้าวก้าวขาซ้ายมา ขาขวาตาม ขาซ้ายมา ขาขวาตามแบบนี้แล้วก็อย่าลืมย่อตัวอยู่ตลอดถ้าเราจะมาทางขวาล่ะก็ก้าวขาขวามาขาซ้ายตาม
Okay.
ขาขวามาขาซ้ายตาม นะครับแรกๆสายตาเราอาจจะมองลูกบอลก่อนก็ได้แต่หลังๆแล้วเราต้องมีการมองไปด้านหน้านะครับถ้าเราชำนาญแล้ว แบบนี้ครับถ้าไปด้านหน้าก็แล้วแต่เราเลยจะก้าวขาไหนนะครับถ้าจะถนัด
Okay.
อาจจะเป็นการก้าวขาซ้ายขึ้นมาก่อนก้าวขาขวาตามก็ได้หรือก้าวขาขวาขึ้นมาขาซ้ายตาม แบบนี้นะครับก็ได้แล้วแต่เรานะครับส่วนการก้าวถอยหลังก็เช่นกันนะครับ ก็มีการก้าว แบบนี้เลี้ยงบาสอยู่เรื่อยๆนะครับเลี้ยงบาสอยู่ตลอด นะครับหรือจะเป็นการอันนี้อย่างนี้นะครับ
Okay.
แล้วก็ต่อไปเป็นการก้าวเคลื่อนที่นะครับโดยมีการเปลี่ยนทิศทาง ในการเปลี่ยนทิศทางนั้นเดี๋ยวครูจะทำให้ดู สมมตินี่เราเลี้ยงบาสอยู่อย่างนี้นะครับเราจะเปลี่ยนทิศทางเราอยู่ทางนี้ใช่ไหมจะไปทางซ้ายเราต้องเอาขาขวา นะครับ ก้าวข้ามไป พร้อมกับเปลี่ยนทิศทางลูกบาสเกตบอล มาด้านนี้มืออีกข้างหนึ่งป้องกันไว้ แล้วก็กลับมายืนแบบนี้นะครับ
Okay.
ถ้าจะไปทางนี้ล่ะ ก็ก้าวขาไปพร้อมกับเปลี่ยนลูกบาสมา มือ
Wow.
ก็ป้องแบบนี้เหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นวิธีการเลี้ยงลูกบาสนะครับในทิศทางต่างๆเดี๋ยวลองดูลองเปลี่ยนทิศทางนะครับแบบเร็วๆ
Okay.
A few moments later.
โอเคก็จบไปแล้วสำหรับการสอนการเลี้ยงบาสขั้นพื้นฐานนะครับที่มีด้วยกันทั้งหมด3ระดับคือระดับต่ำกลางแล้วก็สูงก็ให้เรากลับไปทำแบบฝึกนี้นะครับที่บ้านตัวเองหรือว่าที่หอพักตัวเองก็ให้เราเนี่ยหมั่นฝึกซ้อมเจอกันในห้องเรียนต่อไปนะครับนักเรียนเจอกันบ๊ายบายโอ้โหรถมา